คดีฆาตกรรมน้องแก้มเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีบนรถไฟผ่านมาแล้ว สาม เดือนนะครับ วันนี้ศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตผู้ก่อเหตุ แต่ว่าความสูญเสียครั้งนี้ครอบครัวของน้องแก้มยังคาดหวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคม คุณ Benjapot Thipkamonsang มีรายงานสรุปคดีนี้ครับ
คิดถึงตลอดคิดถึงลูกตลอด ทางเข้าวัดเลยค่ะแม่ไปวัดก็จะต้องไปสร้างองค์พระเรื่อยๆให้ลูกนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังจะไปสร้างที่จังหวัดยโสธรอยู่นะคะสร้างพระประธาน
ยังคงต้องเศร้าและสะเทือนใจทุกครั้งที่ต้องรับฟังเรื่องราวของลูกสาว น้องแก้มวัย สิบสาม ปีที่ถูกฆาตกรรมบนรถไฟ มารดาที่มาฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นต้องเสียน้ำตาอีกครั้งในการไล่เลียงเหตุการณ์เมื่อศาลอ่านพฤติกรรมของผู้ต้องหาและคำฟ้องในห้องพิจารณาคดี แม้วันนี้จะพอใจที่ศาลพิจารณาให้ประหารชีวิตผู้ต้องหาที่รับสารภาพเนื่องจากจำนวนต่อพยานหลักฐาน แต่คนในครอบครัวและที่เกี่ยวข้องก็หวังว่าคดีของน้องแก้มจะเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดความเปลี่ยนแปลง วันนี้ญาติจึงพร้อมใจใส่เสื้อที่สกรีนข้อความว่าหนึ่งคนตายเท่ากับหนึ่งล้านคนตื่นและข่มขืนเท่ากับประหาร คดีนี้เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนมาจนถึงชั้นพนักงานอัยการ เน้นพยานหลักฐานแม้จะไม่มีประจักษ์พยานแต่ก็สามารถรวบรวมสำนวนและส่งฟ้องศาลได้ในระยะเวลาประมาณ สิบห้า วัน สำนวนรวม สี่ร้อยสามสิบสอง หน้า สั่งฟ้องนายวันชัยแสงขาวพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ตกเป็นผู้ต้องหาจำนวน ห้า ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดของตนเองเพื่อเลี่ยงความผิดที่ได้กระทำไว้ กระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนบนยวดยานสาธารณะ ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายและเสพยาเสพติดให้โทษ ส่วนนายณัฐกรชำนาญเพื่อนที่ให้การช่วยเหลือถูกสั่งฟ้องข้อหาสนับสนุนให้ข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ศาลนัดสืบพยานโจทก์จำเลยนัดแรกและสืบรวม ห้า นัดรวมนำสืบทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน
ในส่วนของเราเนี่ยเราก็ยืนยันได้ว่าพยานสอบพยานที่พนักงานสอบสวนได้มาจากการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยเราก็ส่งอย่างเต็มที่ และเราก็จะพิจารณาว่าพยานหลักฐานอันไหนที่จะเป็นประโยชน์กับรูปคดีเราก็จะส่ง แต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์กับรูปคดีเราก็ไม่ส่งครับ
ศาลใช้เวลาอ่านคำพิพากษาเกือบสองชั่วโมงและพิพากษาให้ประหารชีวิตนายวันชัยเนื่องจากจำนวนต่อพยานหลักฐานและเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงสมควรลงโทษสถานหนักโดยไม่มีเหตุบรรเทาโทษจึงลงโทษหนักสุดคือประหารชีวิต ส่วนนายณัฐกรที่ร่วมเป็นผู้ก่อเหตุกับนายวันชัยและให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนแต่ให้การปฏิเสธในชั้นศาล ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายวันชัยมีความผิดตามฟ้องจึงพิพากษาจำคุกหกปีแต่ให้การเป็นประโยชน์ในชั้นสอบสวนจึงลดโทษให้จำคุกสี่ปี เหตุการณ์ฆาตกรรมน้องแก้มเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะโดยสารรถไฟตู้นอนกลับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ากรุงเทพมหานครกับพี่สาว และในช่วงเช้ามืดพี่สาวพบว่าหายไป พอมาถึงกรุงเทพจึงพาแม่เข้าแจ้งความ และจากนั้นอีกสองวันพบว่าถูกฆาตกรรมและโยนร่างจากรถไฟ จนจับผู้ต้องหาได้ จากหลักฐานที่นำทรัพย์สินซึ่งเป็นโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตไปขาย คดีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุ จนถึงศาลชั้นต้นมีคำตัดสินใช้เวลาสองเดือนกับ ยี่สิบห้า วัน Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน